สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว
บ้านพักหมอลำอลังการโชว์
เป็นยังไงนั้น
ไปดู ทางเข้าหน้าบ้าน
เราก็จะเจอกับขุมสมบัติ
อันมีค่าที่สุด
ห้องแอร์สุดหรู
โอ้โห ไม่มีเพดาน เปิดไม่ได้ แก้ว
และนี่คือที่นั่งล้างจานสุดหรู
โอ้โห ได้นั่งกับพื้น
บอสแพรไม่มาเปลี่ยนใหม่สักที
มาดูกันว่าเป็นยังไง โอ้
ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัว สามารถมานอนแช่น้ำที่นี่ได้
ลงมามาสิฮัก นี่คือต้นหน่อไม้หวาน
มีแต่ต้นไม่มีหน่อ
เออยุงกัด และนี่คือทางเดินของเรา เดินง่ายไม่เจ็บตีน เออ เออเออ ที่บ้านพักของเรา มีปราสาทอันน่าอยู่อยู่ข้างๆ ปราสาท สีสวยมาก นี่คือคาแค
ที่พ่อใหญ่แพรสร้างไว้เพื่อ
ทำกับข้าว
ฝากติดตามผลงานของพวกเรา หมอลำอลังการโชว์ฤดูกาลปีที่ 1 ด้วยนะคะ
พี่ๆคนไหนอยากมาเป็นสมาชิกกับพวกเรา ก็อย่าลืมมาสมัครด้วยนะคะ แต่ว่าหนูอยู่เสียงวิหก ขอบคุณค่ะ